รู้ไหมครับว่าจุดผ่านแดนที่ไทยเนี่ยประเทศไหนติดต่อกับไทยมากที่สุด แล้วมีกี่ด่าน กี่จังหวัด
ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่มีเป็นร้อยๆตอน กับช่อง THAI LAO together
ใช่แล้วครับ ไทยติดต่อกับลาวมากที่สุดเลยครับ เพราะว่าไทยกับลาวเนี่ยมีจุดผ่านแดนมากที่สุดถึง สี่สิบเก้า จุด ทั้งหมดผ่านแดนได้ถึง สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกัน เป็นจุดผ่านแดนสากลถึง สิบห้า จุดนะครับ เมียนมาก็มีผ่านแดนด้วยกัน เจ็ด จังหวัด แล้วก็มีจุดผ่านแดนถึง ยี่สิบเอ็ด จุดนะครับ ลาวมี สี่สิบเก้า จุด เมียนมาเนี่ยมีเส้นขอบชายแดนที่เยอะมากๆ แต่มีจุดผ่านแดนแค่ ยี่สิบเอ็ด จุด น้อยกว่าลาวต้องเท่าตัวนะ กัมพูชามีเขตผ่านแดนอยู่ เจ็ด จังหวัด แต่มีจุดผ่านแดนแค่ สิบแปด จุด แล้วก็มาเลเซียนะครับ เป็นเพื่อนบ้านด้านล่างของเรา มีจุดผ่านแดนอยู่ สี่ จังหวัด แล้วก็มีจุดผ่านแดนอยู่ เก้า จุดด้วยกัน เรามาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดผ่านแดนของไทยและลาวเนี่ยมันมีด้วยกันต้องหลายด่านนะ มีทั้งด่านผ่อนปลน ด่านสากล ด่านประเพณี ด่านท้องถิ่นมันแตกต่างกันยังไง จากการเดินทางแล้วก็เกิดจากการหาข้อมูลเนี่ยก็ยังพอทราบกันว่าด่านสากลหรือด่านประเพณี ด่านประเพณีก็คือคนลาวคนไทยเนี่ยเกิดการเดินทางมาตั้งนานแล้ว จนกระทั่งมีสะพานเกิดขึ้น มีด่านสากลเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยมีการไปมาหาสู่กันได้อย่างแบบสะดวกมากขึ้น เพราะฉะนั้นความต่างกันของเขาก็คือด่านประเพณีหรือว่าด่านผ่อนปรนเนี่ยบางทีอาจจะไปได้เฉพาะคนไทยและคนลาวนะครับ ส่วนด่านสากลอะไรเนี่ยก็จะเป็นพวกชาวต่างชาติที่จะเดินทางเท่านั้น คงจะต้องศึกษาและดูกันเป็นด่านๆไปนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยด่านชั่วคราว หรือว่าด่านถาวรหรือด่านผ่อนปลนเนี่ยก็จะแตกต่างกันตรงที่บางด่านเนี่ยเปิดวันจันทร์พุธศุกร์หรือบางด่านเนี่ยเปิดวันที่ห้าวันที่สิบ สิบห้าหรือยี่สิบนั่นคือด่านชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูว่าแต่ละด่านเนี่ยมีการเดินทางกันเยอะขนาดไหนแล้วเขาเปิดวันไหนถึงวันไหนนะครับบางทีเนี่ยคือการจุดผ่อนปรนเนี่ยมันคือผ่อนปรนเพื่ออย่างเช่นบางด่านเนี่ยเปิดวันที่สิบห้าแล้วก็สามสิบเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเดินทางได้ตลอดเวลาส่วนวันอื่นๆเนี่ยก็เปิด แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น สิบเอ็ด จังหวัดเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยพอมาดูในแต่ละจังหวัดแล้วเนี่ยเราจะเห็นถึงความหนาแน่นของผู้คนที่เดินทางกันไปมาเลยอย่างเช่นอันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เชียงราย เชียงรายเนี่ยมีด้วยกันถึงเก้าจุดด้วยกันผ่อนผันมันคือด่านถาวรมีด้วยกันสามแห่งนะครับมันก็คือที่อำเภอเชียงของที่เป็นเขตติดกับเมืองห้วยทรายนะครับตรงแขวงบ่อแก้วเนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนี่ยเป็นด่านสากลแล้วก็ตรงเชียงแสนเนี่ยเป็นด่านท้องถิ่นด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่เนี่ยก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอันนี้เปิดทุกวัน มาดูด่านผ่อนปลนทั้งหกแห่งของเชียงแสนเนี่ยเชียงรายเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเปิดทุกวันตั้งแต่หกโมงตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นมันอาจจะเป็นสถานที่เศรษฐกิจแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็เลยมีผู้คนเป็นจำนวนมาก จุดผ่อนปลนจึงมีถึงหกแห่งด้วยกันมีที่บ้านศพปวกบ้านสวนดอกบ้านแจ่มป่องบ้านหาดบ้ายบ้านล่มโพทองบ้านห้วยลึกตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็น มาที่จังหวัดพะเยาพะเยาเนี่ยมีจุดผ่อนปลนแค่หนึ่งแห่งเองครับไม่ได้สากลด้วยที่บ้านฮวกตำบลภูสร้างติดต่อกับทางฝั่งลาวเนี่ยก็คือบ้านปางมอนตรงแขวงชัยบุรีนะครับตรงนี้ก็จะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันนะฮะไม่หยุดไม่หยุดพักเที่ยงด้วย มาดูที่จังหวัดน่านครับน่านเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามด่านเป็นด่านถาวรหนึ่งแห่งอยู่ที่บ้านห้วยโกน นะครับก็จะเป็นด่านสากลนะฮะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแล้วก็อีกสองด่านก็คือเป็นด่านผ่อนปลนด่านผ่อนปลนเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าเอ่อเปิดทุกวันนะครับแต่ตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นแต่วันที่สิบห้าและวันที่สามสิบของทุกเดือนเนี่ยจะให้ผู้ป่วยเนี่ยไปรักษาพยาบาลได้เข้าออกได้ตลอดเวลา บ้านใหม่ชายแดนนะครับตรงนั้นเนี่ย จะเป็นเขตติดต่อกับที่บ้านเตสองเมืองเชียงฮ้อนนะฮะ เปิดตั้งแต่หกโมงถึงสี่โมงเย็นแล้วจะเปิดวันที่ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบของทุกเดือน อุตรดิตถ์เนี่ยมันจะมีสองแห่งนะครับมีถาวรหนึ่งแห่งและผ่อนปลนหนึ่งแห่งถาวรเนี่ยอยู่เมืองปากลายแขวงชัยบุรีนะฮะบ้านผาแก้วมาติดต่อกับที่เมืองไทยก็คือตรงอำเภอบ้านโคกนะครับส่วนจุดผ่อนปลนเนี่ยก็จะมีหนึ่งแห่งด้วยกันอยู่ตรงบ้านห้วยด่าง นะครับบ้านโคกเหมือนกันนะครับจะไปติดต่อคือเมืองบ่อเต้น อันต่อไปก็คือที่จังหวัดเลย จังหวัดเลยเนี่ยจะมีด่านถาวรอยู่สี่แห่งด้วยกันมีเปิดทุกวันแล้วก็ผ่อนปลนเนี่ยจะมีอยู่ห้าแห่งเปิดเฉพาะบางวันนะครับ สี่แห่งก็คือที่บ้านห้วยตรงอำเภอท่าลี้แล้วก็อันที่สองคือตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือด่านบ้านขกไผ่อำเภอปากชม ไปติดต่อกับที่เมืองสารคามนะครับจุดผ่อนปลนก็มีอยู่ด้วยห้าแห่งด้วยกันนะครับที่บ้านเมืองแพร่บ้านนาขา บ้านนากระเซงบ้านหนองผือและบ้านอาฮีแต่ละวันเนี่ยแตกต่างกันไปบางทีบางวันจะเปิดวันอังคารหรือวันพฤหัสบางวันก็จะเปิดทุกวันหรือว่าบางวันเปิดเฉพาะวันพระ นั่นหมายความว่าคนไทยและคนลาวอาจจะเดินทางกันเยอะมากๆในวันพระก็เพราะว่าข้ามไปมาเพื่อไปทำบุญตักบาตรกัน มาถึงด่าน หนองคายซึ่งเป็นด่านสากลซึ่งเป็นด่านใหญ่นะฮะก็จะเป็นด่านถาวรถึงสามแห่งแล้วมีจุดผ่อนปลนถึงหกแห่งด้วยกันด่านสากลก็จะมีแบบดิวตี้ฟรีของเอ่อปลอดภาษี โดยที่จะซื้อของถูกตรงด่านนั้นๆนะฮะจะมีชุมชนมีตลาดค่อนข้างใหญ่โต ชาวต่างชาติเนี่ยก็สามารถข้ามด่านมาได้ก็คือตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ด่านสากลเหมือนกันก็อาจจะเป็นท้องถิ่นนะครับ แต่จะเป็นท่าเสด็จนะครับ ตรงเมืองหนองคาย แล้วก็ตรงอำเภอเมืองกาญ ติดต่อกับเมืองปากซันนะครับ จุดผ่อนปลนอีกหกแห่งก็คือที่เมืองเปงจาน ตำบลโพงแพง บ้านบุงคล้า แล้วก็ที่อำเภอโพนพิสัย อำเภอศรีเชียงใหม่ตรงบ้านหมอ ตรงบ้านห้วยคาด ตำบลปากคาด แล้วก็ตรงบ้านม่วง อำเภอสังคม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับ จุดผ่อนปรนเนี่ยบางทีบางวันเนี่ยจะเปิดวันอังคารและวันศุกร์ บางที่เนี่ยเปิดวันจันทร์และวันพฤหัส บางที่เนี่ยเปิดวันพุธและวันเสาร์ จุดผ่อนปรนตรงหนองคายก็คงจะต้องลองดูนะครับว่าถ้าคุณจะไปแล้วคุณจะต้องดูดูวันด้วยว่า ด่านอันไหนเปิดวันไหนนะฮะ ต่อไปที่นครพนม นครพนมเป็นด่านถาวรอยู่สองแห่ง มันคือตรงนั้นเนี่ยตรงอำเภอเมืองนครพนม เป็นเขตติดต่อจากเมืองท่าแขกคำม่วนนะครับ อันนี้นั่งเรือ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ด่านเนี้ยอย่างที่บอกครับก็คือว่าเฉพาะคนลาวและคนไทยเท่านั้น แต่ถ้าเกิดชาวต่างชาตินะครับ ก็จะต้องไปข้ามที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามตรงนครพนมคำม่วนซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะฮะ แล้วก็จะมีจุดผ่อนปรนอยู่สี่แห่ง ก็คือบ้านหนาดท่าตรงอำเภอเมืองนครพนมนะครับ ก็จะไปข้ามตรงที่ท่าแขก บ้านดอนแพงติดกับบ้านบุงกว้าง เมืองปากกระดิ่ง บ้านธาตุพนมสามัคคี ก็จะไปติดกับตรงเมืองหนองบวกแขวงคำม่วนนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายคือบ้านท่าอุเทน ก็จะไปติดกับบ้านหินบูนตรงคำม่วนนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ บางบางวันก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสอง บางที่ก็เปิดเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสี่ แล้วก็เปิดวันจันทร์กับพฤหัส หรือเปิดวันอังคารพุธศุกร์ อันนี้ก็ต้องดูกันนะครับว่าแต่ละด่านเป็นยังไง มาถึงมุกดาหาร ที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยมีด้วยกันสองแห่ง อันแรกก็คือตรงอำเภอเมืองมุกดาหารเลย แล้วก็ไปติดต่อกับที่เมืองคันธบุรี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะฮะ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น อันนี้ต้องเป็น ด่านสะพานมิตรภาพนะครับ ไทยลาว อันที่สองก็คือบ้านสงเปือย ตำบลบางท่าทรายนะฮะ ตรงมุกดาหาร ไปติดต่อกับบ้านนาแกเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับ ตรงเขตสวรรณเขต เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม แล้วก็อีกอันนึงคือจังหวัดอำนาจเจริญ ตรงจังหวัดอำนาจเจริญเป็นด่านผ่อนปรนนะครับ ไปติดกับที่เมืองไซภูทอง แขวงสวรรณเขตนะครับ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ตรงจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมีด้วยกันถึงหกด่านด้วยกัน เป็นด่านถาวรอยู่สองแห่งนะครับ ที่เมืองปากแซงตรงอำเภอนาตาล ด่านถาวรอีกอันนึงคือตรงช่องเม็ก อันนี้คือที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ตรงด่านช่องเม็กที่เราต้องมุดมุดบันไดลงไปนะฮะ เพื่อที่จะลอดใต้ถนนแล้วก็ไปโผล่ขึ้นมาที่เมืองไทย จุดผ่อนปรนถึงสี่ที่ด้วยกันนะฮะ อยู่ที่อำเภอเขมราชนะครับ ตำบลสองคอนนะครับ อำเภอโพไซ แล้วก็บ้านด่านเก่า ตำบลโขงเจียม และบ้านหนองแสงนะฮะ โพงาม ไทยลาวเนี่ยติดต่อกันมานานมาก ติดต่อกันตั้งแต่ ประเพณีการข้ามฝั่งกันไปมาเกิดด่านขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นด่านสากล แล้วก็ด่านประเพณีหรือด่านถาวรหรือด่านผ่อนปรนเนี่ยก็ยังคงมีกันอยู่ แต่ว่าก็จะเปิดเอาไว้สำหรับที่มีเอ่อเหตุการณ์เฉพาะกิจ หรือว่ามีประเพณี มีการทำบุญตักบาตรวันพระมันเป็นความน่ารักของไทยและลาวครับ ที่ยังคงความมิตรภาพระหว่างกัน ทั้งๆที่เราเองเนี่ยก็เดินทางไปมาหาสู่กันมาตลอดเวลา อันนี้ก็คงเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ที่เอามาฝากกัน ถ้าด่านเปิดเราจะข้ามกันเนี่ยก็คงจะต้องดูกันด้วยนะครับ ว่าวันไหนข้ามได้ วันไหนข้ามไม่ได้ เวลาไหนสามารถไปได้ หรือเวลาไหนสามารถไปไม่ได้ คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ